สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับโดยทางด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ที่ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อนะครับให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้เกาหลีใต้นั้นกำลังพิจารณาส่งทีมตรวจสอบทางทหารไปยังประเทศยูเครนเพื่อสังเกตการณ์และวิเคราะห์การจัดวางกองทหารเกาหลีเหนือของรัสเซียในแนวหน้าในความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นเพราะการที่เกาหลีเหนือได้เรียนรู้บทเรียนจากการเข้าร่วมการสู้รบและรู้จักกับสงครามสมัยใหม่โดยการช่วยเหลือของรัสเซียนั้นถือเป็นภัยคุกคามทางทหารโดยตรงต่อเกาหลีใต้ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเกาหลีใต้ที่จะวิเคราะห์และติดตามกิจกรรมทางทหารของเกาหลีเหนือที่โจมตียูเครนอันเป็นพันธมิตรของเกาหลีใต้อีกด้วยเจ้าหน้าที่ระบุว่าทหารเกาหลีเหนือถูกจัดให้เข้ากับหน่วยทหารของรัสเซียและมีการมอบเครื่องแบบของรัสเซียเพื่อพยายามปกปิดตัวตนแต่พวกเขาอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างเรื่องของภาษาในการสื่อสารอย่างไรก็ตามก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เกาหลีใต้กำลังเป็นกังวลว่ารัสเซียอาจคิดตอบแทนเกาหลีเหนือโดยมีแนวโน้มว่าทางเกาหลีเหนือนั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากรัสเซียด้วยเทคโนโลยีทางทหารและพลเรือนเพราะเกาหลีเหนือได้มีการปล่อยดาวเทียมสอดแนมและอัปเกรดขีดความสามารถของขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM อีกด้วยขณะเดียวกันนั้นทางหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ก็รายงานนะครับว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังทหารระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือได้รับการประเมินมาแล้วว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการโดยหน่วยงานของเกาหลีใต้นั้นกำลังตรวจสอบความเป็นไปได้ของการเคลื่อนย้ายทั้งบุคลากรบางส่วนรวมถึงนายพลระดับสูงของกองทัพเพื่อไปยังแนวหน้าทั้งนี้รัสเซียได้ฝึกทหารเกาหลีเหนือในเงื่อนไขทางทหารประมาณ100เงื่อนไขอย่างไรก็ดีมีข้อบ่งชี้ว่ากองทัพเกาหลีเหนือกำลังประสบปัญหาในเงื่อนไขเหล่านี้โดยอาจจะมีปัญหาที่การสื่อสาร แต่เมื่อเดือนมิถุนายน 2567 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือก็ลงนามในสนธิสัญญาที่กำหนดไว้ว่าทั้งสองประเทศให้ความช่วยเหลือทางทหารและให้การช่วยเหลืออื่นๆด้วยกันโดยจะใช้ทุกวิธีทางที่มีอยู่อย่างไม่ชักช้าหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเข้าไปสู่ภาวะสงครามอันเนื่องมาจากการถูกรุกรานทางทหารโดยประเทศต่างๆตั้งแต่1ประเทศขึ้นไปนั่นก็คือเป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่เกาหลีใต้นั้นก็พยายามที่จะออกมาบอกอยู่หลายครั้งนะครับว่าเกาหลีเหนือมีการส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียรบกับทางด้านยูเครนในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับเมื่อกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนอ้างในสัปดาห์นี้ว่ามีทหารเกาหลีเหนือราวๆ 10,000 นายเดินทางถึงรัสเซียแล้วก็ว่ากันว่าบางส่วนจะได้ถูกลำเลียงสำหรับความเป็นไปได้ที่จะเข้าประจำการเพื่อจัดการกับกองกำลังยูเครนในแคว้นครูดของรัสเซียดินแดนที่ทหารยูเครนบางส่วนยังปักหลักอยู่จากการที่บุกเข้าไปเมื่อเดือนสิงหาคม 2567 สื่อมวลชนสอบถามว่ายูเครนควรจะโจมตีตอบโต้กลับทหารเกาหลีเหนือหรือไม่ซึ่งทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นตอบว่าใช่ถ้าพวกเขาข้ามเข้าสู่ยูเครนอย่างไรก็ตามไม่ได้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับจุดยืนของสหรัฐในกรณีที่ทหารเกาหลีเหนือยังอยู่ภายในเขตแดนของรัสเซียที่ได้รับการรับรองจากนานาชาติอย่างไรก็ตามวาซิลีเบเนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติก็กล่าวกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติปฏิเสธรายงานข่าวที่มีทหารเกาหลีเหนือประจำการในแนวหน้าของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยเรียกรายงานชิ้นนี้ว่าเป็นการโกหกด้านๆถ้อยแถลงที่ว่ามีทหารเกาหลีเหนือในแนวหน้าเป็นอะไรที่ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะพวกเขาโกหกหน้าด้านๆมาตลอดพร้อมกับกล่าวว่าสหรัฐและอังกฤษนั้นกำลังบิดเบือนข้อมูลในขณะที่รัสเซียและเกาหลีเหนือก็ลงนามในสนธิสัญญาทวิภาคีฉบับหนึ่งสำหรับความช่วยเหลือทางทหารร่วมกันในกรณีที่ถูกโจมตีจากฝ่ายที่3นั่นเองความเห็นของโจไบเดนที่บอกว่าให้ยูเครนสามารถที่จะจัดการกับทหารเกาหลีเหนือได้มีขึ้นขณะที่ก่อนหน้านั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐและเกาหลีใต้ก็ส่งเสียงเรียกร้องอีกรอบให้เกาหลีเหนือถอนทหารออกจากรัสเซียหลังสหรัฐเชื่อว่ามีกองกำลังของเกาหลีเหนืออยู่ในรัสเซียราวๆ 10,000 นายนี่เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ